เห็นผมยาวๆแบบนี้ใครที่กำลังไว้ผมยาวอยู่นะคะแล้วรู้สึกว่าต้องสระผมบ่อยกว่าเดิมมากๆวันนี้แพรเลยจะพาไปดูวิธีสระผมสไตล์ Pear Peva พร้อมกันเลยค่ะแพรสระยังไงให้ผมสะอาดหนังศีรษะสบายแต่ปลายไม่แห้งเลยแพรทำแบบนี้ค่ะนั่นก็คือการสระผมแยกส่วนเริ่มจากล้างผมด้วยน้ำเปล่าก่อนเลยค่ะประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีวิธีนี้ช่วยล้างเศษฝุ่นเศษสิ่งสกปรกนะคะที่ติดตามเส้นผมของเราให้ออกไปจากนั้นแพรก็จะเริ่มสระผมค่ะเป็นคนที่ชอบสระผมสองรอบนะคะเพื่อความสะอาดแบบล้ำลึกรอบแรกแพรใช้แชมพูแค่ตึงเดียวเองเห็นไหมประมาณเท่าเหรียญห้านะคะแพรก็จะขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็ชโลมไปบนหนังศีรษะเลยค่ะรอบแรกแพรแค่ต้องการล้างพวกความมันที่เคลือบเส้นผมรอบนอกออกไปก่อนค่ะเอาแบบล้างภาพรวมส่วนรอบสองจะเป็นตัวชี้วัดชะตากรรมของสาวผมยาวเลยค่ะว่าเราต้องสระผมบ่อยแค่ไหนหัวจะมันน้อยลงหรือเปล่าก็คือขั้นตอนนี้เลยแพรบีบใช้เยอะกว่ารอบแรกนะคะถ้าใครผมยาวประมาณแพรนะคะใช้ปริมาณเท่านี้ได้เลยแล้วแพรจะบอกว่าการสระผมยาวให้รอดเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่วิธีสระผมอย่างเดียวแต่ต้องจับมือร่วมกับแชมพูที่ใช้ด้วยค่ะสูตรที่ใช้สำคัญมากกอไก่แบบร้อยล้านตัวไปเลยแชมพูเกิดมาเพื่อหนังศีรษะเพราะฉะนั้นแพรก็จะวางแชมพูนะคะให้แนบกับหนังศีรษะที่สุดแล้วก็ผสมน้ำตีฟองนะคะจากนั้นก็สอดนิ้วของเราเข้าไปเลยค่ะการสระผมสำหรับแพรนะคะไม่ใช่แค่สระแล้วให้ผมหอมอย่างเดียวแต่มันต้องสะอาดจริงไม่คันไม่มันไม่ทิ้งเชื้อราไว้ในใต้รูขุมขนของเราอ่ะไม่งั้นสระมาเสร็จนะก็ยังคันหัวรู้สึกไม่สะอาดอยู่ตอนสระทุกคนแบ่งโซนเลยนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังท้ายทอยคือสระให้หมดให้ครบคือแพรจะนวดนวดคึงๆไปประมาณ สามถึงห้า นาทีเลยหรือว่าสระจนกว่าจะหายคันหัวเพราะในแชมพูพีว่าที่แพรใช้เนี่ยมีตัวขจัดเชื้อราด้วยค่ะก็เลยจะให้เวลานิดนึงสระเสร็จแล้วตอนที่แพรล้างออกนะคะน้ำแชมพูไหลผ่านเส้นผมอยู่แล้วใช่ไหมเราก็จะใช้มือลูบๆลูดๆไปค่ะเพื่อทำความสะอาดที่ปลายผมของเราโดยที่แพรจะไม่ขยี้หรือรุนแรงเลยนะคะเพราะไม่อยากให้ผมมันเสียดสีกันแล้วก็ไปจบที่ผมฟูซึ่งในแชมพูที่แพรใช้เนี่ยเขามีตัวช่วยปลอบประโลมหนังศีรษะแล้วก็ปลายผมยาวของเรานะคะคือจะให้ความชุ่มชื้นอะหลังสระไม่แห้งฟูเพิ่มซึ่งสำหรับสาวผมยาวแบบเรานะคะใช้แชมพูอย่างเดียวไม่พอค่ะทุกคนต้องตามด้วยตัวบำรุงนะคะครีมนวดตัวเนี้ยแพรก็จะชโลมไปที่เส้นผมเลยคือน้องจะซึมไปซ่อมผมข้างในแล้วก็เคลือบปิดเกล็ดผมข้างนอกอันนี้คือสิ่งที่แพรชอบมากตอนที่แพรใช้แพรก็จะบีบๆนวดๆน้องให้ซึมเข้าไปมากที่สุดนะคะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง นาทีก็คือซึมแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถหมักทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีแล้วก็ล้างออกได้เลยนะหรือใครจะหมักนานกว่านั้นก็ได้เพราะว่าสูตรนี้นะคะเป็นสูตรสำหรับแบบบำรุงล้ำลึกอะวันไหนที่แพรต้องการจะทำทรีทเมนต์หรืออยากจะฟื้นฟูผมที่แห้งเสียนะคะก็จะเอาครีมนวดเนี่ยไปหมักผมก่อนสระด้วย routine สุดท้ายที่พลาดไม่ได้นะคะก็คือขั้นตอนหลังสระค่ะแพรจะใช้เซรั่มพีว่าตัวนี้เลยถ้าแพรไม่ใช้นะผมแพรจะฟูแล้วก็หยาบแล้วก็แห้งกร้านมากๆเลยแพรก็จะขาดไม่ได้เลย